สวัสดีฮะทุกคน วันนี้อยู่กับผมเองน้อนPOON ซึ่งวันนี้ผมจะมาล่าไก่แกะหมูหมากาไก่ให้หมดเลย ให้หมดโลก วันนี้ผมจะมาหาอาหาร เพื่อที่จะ ไปเลี้ยงชีวิตตัวเองไม่งั้นผมตายแน่ ซึ่งผมก็ยังไม่อยากฆ่าน้องแกะนะฮะ เพราะมันยังมีแค่สองตัว อุ๊ย โอเค แกเป็นตัวแรกแล้วกันนะ แกเป็นตัวที่สองแล้วกันนะ อ่า มันจะมี อีกตัวไหม นี่เจ้าหมู เจ้าหมูเราไม่อยากฆ่านายหรอกนะ แต่มันจำเป็น เราไม่มีอาหารกินแล้วเจ้าหมู ขอบคุณมากเจ้าหมู เจ้าแกะ เอ้ย นี่มันบ้านเก่าเรานี่นาทุกคน ทุกคนจำได้ไหม ถ้าใครได้ดู อี พี หนึ่งก็จะรู้นะทุกคน แกตาย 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 แกเหมือนกัน เราไล่ค่ะ เฮ้ย ในกล่องอาจจะมีอะไรก็ได้นะฮะทุกคน เอาผมไม่ได้เก็บอะไรไปเลย เจ้าแกะเราขอโทษ ความจริงผมว่าผมควรเอาแกะไปในฟาร์มนะ แต่ว่าช่างมันเถอะฆ่าให้หมดเลย เดี๋ยวนะ แล้วหมวกอันนี้มาอยู่ในน้ำได้ไง มันมาอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ยทุกคน จริงตอนนี้ก็ไปเล่นนอกรอบมานะคะ ได้เหล็กมาเยอะเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่เจอเพชรเหมือนเดิม แต่ว่าผมน่าจะสามารถคราฟชุดเกาะเหล็กเต็มได้แล้วนะ ตอนเนี้ย ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะฮะ มีมอไซค์ครับ เฮ้ย เจ้าอะไรเจ้าแพ้เหรอ ฆ่าแล้วได้เนื้อไหมทุกคน ลองดูดีกว่า ขอโทษนะ ขอโทษเจ้าแพ้ เออ อ้าวไม่ได้เลยเลยได้แค่เลเวล ขอโทษเจ้าแพ้เราขอโทษ เราไม่รู้ เราคิดว่ามันจะได้เนื้อแพ้อะไรอย่างเงี้ย เกมนี้ไม่มีใช่ไหมทุกคนเนื้อแพะ แกะไอ้ตายไปก่อนเลย แกเหมือนกัน มาเป็นอาหารให้ฉัน โอเค เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ย กระตุก โอเค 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 เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีหมู่บ้านเหรอ เอ้ยมีบ้านหลังใหญ่เลย มันคือหมู่บ้านเหรอทุกคน ว่ามันเหมือนจะไม่ใช่ แต่มันเหมือนจะเป็นบ้านอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันคือหมู่บ้าน ไปดูกันดีกว่านะ มันคือหมู่บ้าน ทุกคน เย้มันคือหมู่บ้าน ว่าแล้วทุกคนจำ part นั้นได้ไหมที่เราเจอซอมบี้ เอ็น พี ซี อ่ะ ผมก็คิดไว้แล้วมันต้องมีหมู่บ้าน แล้วก็มีจริง มีม้าด้วยนะทุกคน แต่เสียดายเราไม่มีอ่านม้า เอาหวัดดี เจ้าซอมบี้ เอ็น พี ซี ฉันจะปล่อยแกไปก่อนละกัน นะ โอเคนะ แกมาติดฉันก่อนนะ ชาวบ้าน ชาวบ้านจงมารวมตัวกัน โอ้มีแต่ซอมบี้ เอ็น พี ซี อะทุกคน แกตายไปก่อนนะเจ้าแกะ มีแต่ซอมบี้ เอ็น พี ซี ตรงนี้มีกล่อง โอ้ย อ่านมา เฮ้ยมันโลเก็บไปก่อน เผื่อได้แลกของกับ เอ็น พี ซี นะทุกคน เอ็น พี ซี รวมตัว นี่มันรวมแล้วเหรอ นี่เราต้องปล้นแล้วทุกคน ของดีอยู่ข้างหน้าก็ต้องทำแล้ว ต้องปล้นให้หมด ปล้นให้หมดโลก ปล้นให้ไม่เหลือขี้เลย โอ้ย เจ้าหมู นี่ นี่ ขอโทษนะเออ เฮ้ยมีแครอทด้วยทุกคน ทิ้งเห็ดไป เอาแครอทดีกว่า อันนี้เลยก็มีรถ ขุดให้หมดอ่ะ ไม่อยากจะกินจะขุด จ้าขุด อืมแต่อันนี้ขุดด้วย เอามาให้หมดเจ้าค่ะ มาให้หมด มาให้หมดจ้า เฮ้ย มีม้าแล้วจะเป็นม้าตัวเล็ก แล้วเราต้องไปหาม้าตัวใหญ่นะทุกคน ให้เจ้าซอมบี้ เอ็น พี ซี แกตาย เจอหมู่บ้านแต่ไม่มี เอ็น พี ซี แล้ว iron golem มันหายไปไหนหมดเนี่ย ขุดไป อันนี้ต้องขุดไป ฟางนี่ผมว่ามันน่าจะเอาไปทำเป็น นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวได้ หนึ่งอันได้ตั้งเก้าอันเนี่ยทุกคน ฟางหนึ่งก้อนได้ตั้งเก้า เก้าอัน ขุดไปเยอะๆเลยนะทุกคน โอเค มีข้าวตรงไหน โอ๊ย เสียงไปเลย มีข้าวตรงไหนเราต้องโดให้หมดนะทุกคน เมื่อกี้เสียงอยู่ดีก็เออหวัดดีหวัดดี <laughs> เสียงไปเลยไม่รู้ นี่ไง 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 อยากพาผ่านๆมาก็เกือบทุกคลิปเลยนะที่มีพี่ๆบอกว่าเสียงน่ารักก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ มามาเป็นพวกเราซะเจ้ามา เราให้ฟางไงเยอะให้ข้าวไงเยอะเลย มาเป็นพวกเราซะ มาเหอะ มาเป็นพวกเราเหอะ โอเค ใส่อานเข้าไปเลย ตัวนี้วิ่งเร็วไหมทุกคน เร็วอยู่นะ หรือว่าไม่เร็ว โอ้ยโล่มันบังตา เก็บโล่ก่อน โอเค ไปได้โก้ ตึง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  อ้าว ทางกลับบ้านอยู่ฝั่งไหนนะ เสียงอะไรเนี่ยทุกคนเปิดเสียงเบาๆเหอะเชื่อผม จะเปิดเสียงดังทุกคนจะได้ยินเสียงลมหมดเลยนะ ก็ไม่ทันแล้วนะทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำพ้นด้วยนะ